เราจะมาเปิดสงครามนะครับกับ 4 จักรพรรดินะครับแบร์นะครับของน้องเกนจินะครับแล้วก็เผ่า โพไซดอนของน้องฟิลแล้วก็เผ่าแฮปปี้18นะครับของน้องโอแล้วก็เผ่ากอบลินของปาปาลอนนะครับครับคือบ้านของน้องโอหรือว่าเผ่าแฮปปี้18นั่นเองท่านผู้ชมมาสุดครับบอกเลยไม่ธรรมดาก็เผ่าน้องปาปาลอนนะครับสำหรับเผ่าน้องหมีนะครับบอกเลยว่า ว้าวเลยนะครับพี่บินขึ้นมานี่พี่ว้าวเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ขอกล่าวกราบสวัสดีน้องๆที่เคารพรักทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับพี่การนะครับในเกม Ark Mobile วันนี้นะครับพี่ก็จะมารีวิวแล้วก็โปรโมทนะครับให้กับน้องๆได้รู้นะครับว่าวันอาทิตย์นี้นะครับเราจะมาเปิดสงครามของเซิร์ฟเวอร์ Open Dino World ไปด้วยกันนะครับก็เราจะมาเปิดสงครามนะครับกับ4จักรพรรดินะครับนั่นก็คือเผ่า <coughs> แบร์นะครับของน้องเกนจินะครับแล้วก็เผ่า โพไซดอนของน้องฟิลแล้วก็เผ่าแฮปปี้18นะครับของน้องโอแล้วก็เผ่ากอบลินของปาปาลอนนะครับอันนี้คือ4จักรพรรดินะครับในเซิร์ฟเวอร์ของ Open Dino World นะครับก็จะโดนคานอำนาจนะครับโดยทีมหลักนะครับนั่นก็คือพี่นะครับคือแกนนำเนาะ ของ One Happy นะครับเดี๋ยวพี่จะแนะนำให้หนูนะครับว่ามีเผ่าไหนแล้วก็ไดโนเสาร์ได้เตรียมการไว้แค่ไหนแล้วนะครับก็ง่ายๆนะครับไดโนเสาร์ที่เราจะเตรียมกันไปนะครับก็น่าจะตกประมาณ200ตัวนะครับบอกเลยว่าเราจะทำสงครามกันบนเกาะคาโน่นะครับมาดูกันนะว่าใครจะสามารถยึดอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ไว้ได้นะครับในรอบนี้โอเคนะครับนี่ก็คือโฉมหน้านะครับไดโนเสาร์คร่าวๆของเผ่าโพไซดอนนะครับหรือว่าเผ่าน้องฟิลนั่นเองนี่นะครับคือโฉมหน้าคร่าวๆนะฮะอันนี้ยังไม่ใช่ตัวหลักที่เขาแบบทำออกมานะครับอันนี้แค่พี่นะครับแวะเวียนเข้ามานะครับโปรโมทให้กับท่านผู้ชมได้ดูนะครับก็หลังจากบ้านน้องฟิลเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปที่บ้านน้องโอกันนะครับหรือเผ่าแฮปปี้18นั่นเองโอเคครับท่านผู้ชมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปเจอกับเผ่าที่2เลยครับไปกันเลยเอาละครับท่านผู้ชมนี่เป็นไงอันนี้นะครับคือบ้านของน้องโอหรือว่าเผ่าแฮปปี้18นั่นเองท่านผู้ชมมาดูนะครับนี่คือโฉมหน้าคร่าวๆนะครับที่จะให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับนี่คือบอกเลยเป็นไดโนเสาร์ของจักรพรรดิของเซิร์ฟ Open Dino World นะบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับไม่รู้ว่าตอนนี้จะมีใครอยู่บ้างหรือเปล่านะเดี๋ยวเราลองมาเคาะหาเจ้าของบ้านกันหน่อยดีกว่าครับท่านผู้ชม ฮัลโหลมีใครอยู่ไหมครับ น้องฟีโน่นะครับมารับแขกหน่อยทักทายหน่อย <laughs> เราทักทายกันด้วยลูกปืนนะครับท่านผู้ชม <laughs> โอเคเดี๋ยวพี่เป่าให้กิฟฟินของพี่อยู่กันนะครับก็จะแนะนำให้ดูนะครับหัวหน้าเผ่าหลับไปแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้มันดึกแล้วนะครับก็เป็นน้องโอนะครับเฮ้ยน้องโออีกน้องฟีโน่นะครับก็มารับเรานะครับเข้าสู่ ชมในบ้านนะพี่ก็จะพาน้องๆนะครับมาดู เห็นเปล่ากองทัพเล็บยาวท่านผู้ชม โคตรเยอะ ดูครับนี่คือโซนเล็บยาวนะครับท่านผู้ชมบอกเลยว่าโชคดีที่มือถือพี่ไหวนะลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดไม่งั้นแล้วก็เละนะครับบอกเลยนะครับเขาจะคนไปประมาณน่าจะ25ตัวนะครับในเผ่านี้นะ แล้วดูกีก้าอีกโอ้โห น้องดูสไปโน ถ้าเป็นพี่เป็นเจ้าของพี่เลือกไม่ถูกนะครับบอกเลยว่า โคตรเยอะ แล้วน้องเขาก็ว่างนะครับในการ <laughs> ทำสีนะคือแบบโอ้โหสีแต่ละตัวนี่โคตรแบบสุดจริงครับท่านผู้ชม หลากสีสันกันเลยทีเดียวนะครับไม่ธรรมดาเลย เอาละครับนี่นะครับคืออีกหนึ่งส่วนนะครับที่เป็นจักรพรรดิ องค์ที่2นะครับของเซิร์ฟเวอร์นะนี่พี่ให้เกียรติเลยนะครับ น้องเขาฝีมือไม่ธรรมดาเลยนะครับแต่ละเผ่าที่จะมา เป็นสี่ราชานะครับหรือว่าสี่จักรพรรดิในเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับบอกเลยว่าไม่ธรรมดาเลยนะดูจากไดโนเสาร์ของเขาก่อนท่านผู้ชม บอกเลยโคตรตึงโอเคครับหลังจากผ่านเผ่าน้องโอนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปต้องไปที่เผ่าของน้องกัปลินนะครับหรือว่าเจ้าของเผ่าก็คือน้องปาปาลอนนั่นเองดูนี่ลูกกีก้ากำลังโตเลยน้องฟีโน่บอกว่าตายไป3ตัวแล้วครับพี่ <laughs> มาลุ้นกันนะว่าเจ้าตัวนี้จะรอดหรือเปล่านะแม่ ไม่กินไม่ทันกินเร็ว <laughs> รอดไหมตัวนี้ 10% กว่าแล้วรอดแล้วนะครับ 22% นะครับ <laughs> เอาละครับใครที่อยาก ดูนะครับความสนุกตื่นเต้นเร้าใจนะครับรอติดตามได้เลยนะวันอาทิตย์ตั้งแต่ น่าจะประมาณ 2 ทุ่มนะครับเป็นต้นไปนะก็พี่จะไลฟ์สดนะครับยาวๆกันเลยนะครับก็เดี๋ยวจะโปรโมทให้แบบกระพือลือลั่นกันไปเลยนะครับใน YouTube ของพี่เนาะโอเคครับเดี๋ยวเราไปช่วยรับชมเผ่าของน้องปาปาลอนหรือว่าเผ่าของกอบลินต่อกันเลยดีกว่าครับท่านผู้ชมไปกันเลย เอาละครับท่านผู้ชมก็มาถึงแล้วนะครับสำหรับเผ่าของน้องปาปาลอนนะครับหรือว่าเผ่ากอบลินนั่นเองนี่ก็คือบรรยากาศรอบๆบ้านของน้องเขานะครับบอกเลยว่าจัดไดโนเสาร์ได้เป็นระเบียบเรียบร้อยมากๆนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ดูไดโนเสาร์แต่ละตัวที่น้องเขาจัดไปสิ สุดๆครับบอกเลยไม่ธรรมดาก็เผ่าน้องปาปาลอนนะครับจะมีจุดเด่นนะครับในการ ผสมพันธุ์เจ้าเล็บยาวนะครับที่ท่านผู้ชมได้เห็นนี่เลยบอกเลยว่า status ของน้องเขานะครับต้องให้เป็นที่หนึ่งของเซิร์ฟเลยนะครับ โหดมากบอกเลยนะครับท่านผู้ชม ไม่ธรรมดานะครับนี่ บอกเลย คือแบบแต่ละตัวเนี่ยพี่บอกเลยว่าพร้อมที่จะ สังหารหรือว่าปิดชีวิตของทุกๆคนได้เลยนะครับเนี่ย เอาละครับท่านผู้ชมน้องเคมให้ดู status ตัวนี้นะครับก็ให้ผู้ชมได้ดูเลยนะครับ โอ้โห ของจริงครับท่านผู้ชม ขอบคุณมากครับน้องปาปาลอน อันนี้คือของขวัญนะครับที่น้องปาปาลอนให้เรานะครับเอากลับบ้านนะครับ เอาไม่เกี่ยวละ เอาละตายแล้วให้เคมดูเฉยๆปาโท เราก็นึกว่าแบบน้องเขาให้ไงท่านผู้ชม กะจะเอากลับบ้านเลย status กล้าพูดเลยว่าโหดที่สุดในเซิร์ฟนะครับตอนนี้โอ้โหก็โซนนี้นะครับก็จะเป็นโซนของเจ้ากีก้านะครับท่านผู้ชมน้องปาปาลอนก็จะเอาลงสงครามด้วยนะครับรวมถึงเจ้าเล็บยาวนะครับที่ยืนกันเป็นกองทัพตามที่น้องๆเห็นเลยแล้วก็ยังไม่หมดนะครับเผ่านี้ดูสไปโนท่านผู้ชม โคตรเยอะ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าไปจัดสไปโนซีซั่นใหม่มาแล้วเนี่ยขาวแดง โหหรือว่าทำสีเองไม่แน่ใจนะครับบอกเลยว่าน้องเขาก็พร้อมนะครับที่จะบู๊นะครับในสงครามครั้งนี้เป็นอย่างมากนะครับบอกเลยว่าเตรียมตัวมาอย่างดีเลยนะครับก็คือ1ใน4จักรพรรดินะครับก็คือน้องปาปาลอนนี่เองเป็นหนึ่งในน้องๆนะครับที่ ทำไดโนเสาร์โหดมากๆนะครับท่านผู้ชม ดูสิบรรยากาศโดยรอบนะครับ คือบอกเลยว่าไม่มีการที่จะเอาไดโนเสาร์แบบไปปล่อยเละเทะนะครับท่านผู้ชม น้องจะได้เห็นนะครับไดโนเสาร์ที่โหดนะครับแล้วก็ มี status ที่สุดยอดเหล่านี้นะครับในสงครามในวันอาทิตย์นี้แน่นอนเลยย้ำอีกทีนะครับใครที่ไม่อยากพลาดนะครับความสนุกความตื่นเต้นเร้าใจแล้วก็ กดติดตามไว้ได้เลยนะครับวันอาทิตย์นี้รับรองว่าสนุกแน่ครับเวลา 2 ทุ่มตรงนะครับผมก็ขอบคุณน้องปาปาลอนมากนะครับที่ให้เกียรติพี่นะครับมาโปรโมทที่บ้านนะครับโอเคท่านผู้ชมเราไปลุยกันหลังต่อไปเลยเดี๋ยวพี่จะให้ดูมุมสูงเอียดเดี๋ยวท่านผู้ชมแหมจะไปอีกแล้วลืมถ่ายรูปโอเคครับเดี๋ยวก่อนจะไปเดี๋ยวพี่ต้องถ่ายรูปกันครับท่านผู้ชมขี้ลืมโอเคครับเดี๋ยวไปเจอบ้านที่หลังที่4นะครับนั่นก็คือหลังสุดท้ายของ4จักรพรรดิแล้วเป็นเผ่าของน้องเกนจิหรือว่าเผ่าของแบรนั่นเองโอเคครับท่านผู้ชมไปกันเลยครับเอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้พี่ก็มาถึงแล้วนะครับสำหรับเผ่าน้องหมีนะครับบอกเลยว่า ว้าวเลยนะครับพี่บินขึ้นมานี่พี่ว้าวเลยนะครับคือไดโนเสาร์ไม่พูดไปก็ไม่เห็นภาพต้องให้ท่านผู้ชมได้ดูเหมือนพี่นะคือน้องเลี้ยงไดโนเสาร์สวยมากท่านผู้ชม นี่ เอาไป10เต็ม10นะครับเผ่าแฮปปี้18นะครับแล้วก็เผ่าปาปาลอนนะครับแล้วก็เผ่าของหมีนะครับเผ่าน้องหมีนะเผ่าน้องเคนจิเนาะเผ่าหมีนะครับบอกเลยว่าโอ้โหท่านผู้ชม มาดูนะครับจะเดินให้ดูมันก็คงไม่ทั่วนะครับก็บินให้ดูเลยดีกว่าครับเล็บยาวท่านผู้ชมดู โอ้โห คือแบบ ที่น้องเขาพูดให้พี่ฟังอะว่าพร้อมจัดพร้อมจัด คือพร้อมจริงๆครับท่านผู้ชมดู คือไดโนเสาร์เยอะมากดูแบบ โอ้โหแล้วเรียงกันแบบ สวยมากครับท่านผู้ชม คือเรียงแบบสวยมากเฮ้ย มีเจ้าลูกของเมกาทีเรียมเพิ่งเกิดมา2ตัวด้วยแฝดตามที่น้องเขาสอกเขาน่าจะแฝดตามที่น้องเขาแจ้งไว้จริงๆครับโอ้โหท่านผู้ชม คือเยอะมากๆนะครับแล้วก็แบบจัดเป็นระเบียบเรียบร้อยอันนี้แบบ เรียบร้อยจริงๆนะครับโอ้ยเดี๋ยวโซนนี้น่าจะไม่มีตัวอะไรมายุ่งด้วยนะโอ้โหท่านผู้ชมเอ้ย ของจริงครับโอ้โหเราใส่สร้อยทุกตัว เอาแล้วครับท่านผู้ชมเราดูนี่นะครับคือโซนของเจ้า หือ ถ้าไม่ใช่สัตว์ ของน้องเขานี่เราน่าจะโดนกินนะครับดู โอ้โหนอน แกงเชลละวันครับท่านผู้ชมแถมยังมีทางให้เดินผ่านด้วย โอ้โหไอเดียของน้องเขาไม่ธรรมดานะครับก็อันนี้นะครับจะเป็นเบื้องต้นนะครับสำหรับ สี่นะครับราชาหรือว่า สี่จักรพรรดิของเซิร์ฟเวอร์น้ำลายติดคอสี่จักรพรรดิของเซิร์ฟเวอร์ Open Dino World นะครับก็นี่นะครับท่านผู้ชมบอกเลยท่านผู้ชมเห็นขนาดนี้แล้วอ่ะ น้องว่าเยอะแล้วอ่ะเราคิดดูถ้าสี่เผ่านี้เขามารวมตะไม่ใช่ว่าท่าครับท่านผู้ชมต้องบอกว่าคอยดูสี่เผ่านี้เขารวมตัวกันนะครับโอ้โห ไม่อยากจะคิดถึงความแบบอลังการครับท่านผู้ชม รอลุ้นกันได้เลยครับวันอาทิตย์นี้รับรองว่าสนุกแน่นอนตื่นเต้นแน่นอนโอเคครับ EP นี้ เฮ้ยเดี๋ยวท่านผู้ชม เผื่อน้องๆอยากเห็นนะครับว่า status เป็นยังไงนะครับอันนี้เป็นตัวโชว์นะครับ เดี๋ยวพี่จะให้ดูนะครับน้องๆแล้วน้องจะบอกว่าโอ้ว้าวพี่บอกเลย คือเดี๋ยวบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยพี่ มันก็ได้แค่นี้เหรอ เลเวลเราจำกัดนะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อนนะเลเวลนะครับ status นี้จำกัดเลเวล600นะครับเดี๋ยวพี่จะให้ท่านผู้ชมดู นี่นะครับท่านผู้ชม อันนี้คือจำกัดนะครับ ล่อไปแสนกว่าเลือด damage 2,000 กว่าย้ำอีกทีนะครับนี่คือจำกัดอยู่ในเขต600 อัพ status มาได้ขนาดนี้พี่บอกเลยว่า โคตรสุดนะครับท่านผู้ชม ขอบคุณครับน้องเกจิ เอาละท่านผู้ชมเราก็จะเอาไปเป็นพ่อพันธุ์ของเรานะครับเหมือนเดิม นั่น ไม่เคยให้ครับพอๆกับปาปาลอนเลย เค็มเสร็จแล้วจะขอคืนดูดิท่านผู้ชม <laughs> โอเคครับเค็มคืนน้องก่อนแต่น้องบอกว่ามีของฝากท่านผู้ชม ทิ้งอะไรมามองไม่เห็นเลย ไหนอะ ไม่เห็น <laughs> น้องทิ้ง เห็นแล้วรอบนี้ครับ โอ้โห เดี๋ยวหนูไหนบอกว่าจะให้หมีพี่ลืมหมีทิ้งเบียร์แต่ไม่ให้หมี นี่ถ้าเราไม่ได้เบียร์มานี่เราลืมหมีเลยนะครับท่านผู้ชม อุ้ยเดี๋ยว ท่านผู้ชม โอ้โหพี่ โอ้แม่เจ้าท่านผู้ชม แปลงผักโคตรใหญ่ <laughs> สองชั้นด้วย ไปดิมาถึงแล้วอ่ะ แล้วทำไมไม่ปลูกเลย <laughs> อ๋ออยู่ชั้นบนอ๋อปลูกชั้นบนท่านผู้ชมปะโถ ว้าวดอกไม้ ดอกไม้ผงเอมเบอร์ท่านผู้ชม ชื่นใจ ในนี้ไม่มี นี่ใช่ไหม ปลอดภัยจากมลพิษด้านนอกนะครับท่านผู้ชม สูดอากาศให้ชื่นใจแล้วก็ออกไปพบกับบรรยากาศหนาวข้างนอกครับท่านผู้ชมเวรกรรมออกไม่ได้น้องเปิดประตูหน่อย เปิดนะไม่ต้องพังถือปืนตลอดเลยมินิฟรีเอ้ย <laughs> บ้านเขานี่เตรียมพื้นที่ไว้ฟักไข่อย่างเดียวดูดิโรงแอร์ โอ้โห นี่ราชาทำปุ๋ย <laughs> ราชาปุ๋ย เรานี่มันตัวทำปุ๋ยนะหึงเลยท่านผู้ชม โอ้โห สุดๆนะครับเผ่าน้องเขาต้องยอมนะฮะ คือต้องบอกว่าประสบการณ์เล่นเกมอ่ะพี่บอกเลยเผ่าน้องเขาค่อนข้างมีประสบการณ์สูงนะครับเลยทำให้เขาแบบมีอะไรที่แบบ ก้าวแล้วก็แบบ จะดูเป็นพิเศษกว่าเผ่าอื่นนะครับเพราะว่าน้องๆเขาผ่าน การเล่นเกมสไตล์นี้มาค่อนข้างเยอะนะครับเอาละครับท่านผู้ชมก็อันนี้นะครับจะเป็นการรีวิวแบบคร่าวๆนะครับให้ท่านผู้ชมได้รับดูแล้วก็รับชมนะครับว่าสี่จักรพรรดิของเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับจะรวมตัวกันนะครับเพื่อทำการต้อนรับน้องๆนะครับผู้เล่นใหม่นะครับของเซิร์ฟที่จะมาร่วมสนุกในสงครามในวันอาทิตย์นี้นะครับก็ย้ำอีกทีถ้าไม่อยากพลาดรอติดตามได้เลยนะครับในไลฟ์สดของพี่ช่อง one happy นะครับโอเคครับ EP นี้พี่ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับน้องๆแล้วมาเจอกันใหม่นะครับในวันพรุ่งนี้นะครับจะเป็นวันเสาร์ก็จะมีมินิกิจกรรมที่น้องๆเขาจะเอาของมาแจกกันด้วยโอเคครับใครอยากร่วมสนุกก็ทัก Facebook พี่มาได้เลยนะครับ EP นี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับน้องๆแล้วเจอกันนะครับในสงครามครั้งใหญ่ บ๊ายบายสวัสดีครับ